สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับวันนี้เรามาที่บ้านโนนจักจั่นครับเบญจลักษ์ศรีสะเกษครับประเทศไทยครับผม เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับเรามาดูช้างเผือกในป่าใหญ่ครับบ้านสวยๆก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองนะครับอยู่บ้านนอกอ๋ออยู่บ้านนอกข้างนาตามทุ่งนาแบบนี้ดูสดใสดูสวยงามเป็นธรรมชาติครับเรามาดูบ้านหลังนี้ครับเป็นตัวอย่างนี้นะครับผม สิบสามจุดห้า เมตรครับความกว้างของตัวบ้านครับลึก เก้าเมตรห้าสิบ ครับท่านผู้ชมพื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตารางเมตรครับผมงบประมาณตอนนั้นคือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับบ้านหลังนี้มีอะไรที่พิเศษและสวยงามต่างจากหลังอื่นครับเรามาดูกันครับ คุณแม่สวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวบ้านหน่อยเด้อ ถือใจบอ
ถูกใจอยู่
ถือใจอยู่
จ้า
อยู่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ก็น่าอยู่นะคุณแม่เนาะ
จ้า
มีแต่ทุ่งนาแล้วก็อันนี้เลี้ยงยังครับนี่
อันนั้นคุปีก็เลี้ยงปลาปีนี้บ่ทันได้เอามาลงอยู่
เลี้ยงปลา ไอในโล่งๆนั่นคืออย่างครับ
อันงัวเลี้ยงงัว
งัวงัวครับผม
ฟาง
โอ้ งามครับบ้านหลังนี้
งามอยู่
งามอยู่ <laughs> ถึงใจเพื่อน
จ้า
ครับผมขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับคุณแม่ นี่ครับบ้านหลังนี้ครับความโดดเด่นของบ้านหลังนี้ครับ นี่ครับหินใช้สีดำนะครับแล้วก็อันนั้นคือเป็นสีคล้ายๆเป็น เขาเรียกอะไรเอ่อคล้ายๆหินธรรมชาติอีกตัวหนึ่งครับมาผสมผสานกันครับบ้านโทนเทานะครับแต่ว่ากระเบื้องกระเบื้องหลังนี้สีน้ำตาลนะครับ เอกลักษณ์โดดเด่นของบ้านหลังนี้คือ ระเบียงครับรูปตัว แอล ครับผม เป็นงานคล้ายๆเป็นไม้ธรรมชาติครับแล้วก็มาผสมผสานกันครับด้านบนนั้นไม่ใช่ไม้นะครับผมเป็นการเลียนแบบธรรมชาติให้สีธรรมชาตินะครับผมเรามาดูดีเทลลึกๆกันครับ นี่ครับระเบียงด้านหน้าครับกว้างสองเมตรครับ เลือกใช้ครับกระเบื้องครับออกโทนไม้ครับโทนไม้ครับเลียนแบบธรรมชาตินะครับผมโดดเด่นมากครับ ระเบียงนี่ครับมีที่นั่งรอบตัวเลยนะครับผม สามารถนั่งเล่นได้ตลอดวันครับรู้สึกเย็นมากครับโดดเด่นมากครับดูดูฝ้านะครับผมฝ้าออกลายไม้แบบนั้นครับอันนี้เป็นหินเทียมนะครับผม หินเทียมทั้งสองตัวเลยครับนี่คือหินเทียมนี่ก็หินเทียมนะครับผม มานั่งแล้วก็ใช้สแตนเลสด้านหลังนะครับ โดดเด่นสวยงามก็ลงตัวนะครับผม ต่อเนื่องไปอีกระเบียงด้านหนึ่งนะครับตรงนี้คือประมาณสามคูณสี่เมตรนะครับเป็นระเบียงรูปตัว แอล ด้านหน้าบ้านนะครับบ้านหลังนี้ครับมีประตูประตูเข้าบ้านครับเดี๋ยวหนึ่ง สอง สามบานนะครับมีประตูเข้าบ้านสามบานทะลุกันได้เลยครับ ห้องรับแขกครับมีประตู มีประตูสองชุดครับมีประตูด้านหน้าแบบนี้ครับเป็นบานเลื่อนนะครับเป็นบานเลื่อนชุดใหญ่ครับอันนี้ลูกค้า request มาเองนะครับผมแล้วก็ ถัดมาด้านข้างครับมีประตูเข้าอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกค้าให้โจทย์ประมาณว่าคืออยากให้ระเบียงกับตัวห้องรับแขกทะลุกันทุกทางนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือประตูนี้เข้าครัวนะครับเข้าครัวแล้วก็ สามารถเดินวนมาได้ครับเดินวนมาทะลุตรงนี้ได้เลยครับท่านผู้ชม เดินวนมาทะลุ มาทะลุ ระเบียงครับทะลุกันหมดเลยนะครับหลังนี้ครับวนหมดเลยเพราะว่าลูกค้าให้โจทย์ประมาณว่าเป็นบ้านของญี่ปุ่นครับสังเกตนี่ครับเป็นบ้านของคนญี่ปุ่นประมาณนี้ครับเป็นบานเลื่อนนะครับแบบบานนี้ครับเขาให้โจทย์ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นบ้านเหมือนบ้านเอ่อบ้านคนญี่ปุ่นครับ ห้องรับแขกอันนี้ครับสี่เมตรครับ สี่เมตรคูณเจ็ดเมตรครับท่านผู้ชม ถึงประมาณนี้ก็จะมีพื้นที่ให้ใช้สอยอีกประมาณข้างๆนี่ครับประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ หลังนี้ครับสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนหนึ่ง สอง สามแล้วก็ด้านขวามือผมมีห้องนอนมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับด้านหลังครัว มีแมวมาด้วยครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ เดินตามตลอดเลยครับสงสัยอยู่แถวๆนี้ นี่ครับในห้องรับแขกนี่ครับมีประตูสามบานทะลุเข้ามาครับนี่คือเดินเข้ามาจากด้านหน้าครับด้านซ้ายมือสามารถเปิด ออกไปห้อง ระเบียงด้านนี้ได้ครับเป็นบานเลื่อนนะครับ ลูกค้าชอบมากครับอันนี้ กระเบื้องหลังนี้ใช้เป็นโทนขาวนะครับ ประตูอันนี้เข้าครัวครับ เจ้าเหมียวก็จะมาขโมยซีนเราแน่นอนนะครับ นี่ครับสามบานแบบนี้ครับ หลังนี้ใช้เลือกใช้อลูมิเนียมสีดำนะครับผม อย่างความสูงจากพื้นถึงฝ้าครับอย่างที่บอกครับ signature ของศรีสะเกษสร้างบ้านต้องสูงประมาณนี้นะครับสูงโล่งโปร่งสบายคือ concept หลักๆของเรานะครับสีภายในครับคุณผู้ชมออกโทนขาวครับเบอร์หนึ่งสามห้าขีดหนึ่งของเบเยอร์นะครับเราใช้สีเวทีคูเป็นหลักนะครับ สังเกตที่ฝ้านะครับหลังนี้ สวยมากครับลูกค้าใช้เป็นฝ้าสอง step นะครับภาษาช่างเรียกว่า ลายหูช้างนะครับผมฝ้าสอง step ลายหูช้างครับ อย่างไฟประดับตรงกลางลูกค้าก็เลือกมาเองครับผม แล้วหลังนี้ครับก็มีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้า จะติดบัวฝ้าเพิ่มนะครับปกติหลังอื่นเราจะไม่มีแบบนี้ครับแต่ว่าหลังนี้ครับลูกค้า request ของานเพิ่มแบบนี้นะครับผม อย่างที่บอกหลังนี้สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับตัวบ้านกว้าง สิบสามจุดห้า เมตรนะครับท่านผู้ชมท่านใดอยากสร้างบ้านหลังนี้นะครับผมมองว่า ความกว้างของที่ท่านอย่างน้อยสุดก็คือประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับสิบเจ็ดเมตรครับผม ลึกจากหน้าไปหลังคือเก้าเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมผมมองว่าอ้าวเจ้าเจ้าเหมียวมาอีกแล้วครับรู้สึกจะออกกล้องกับเราเดี๋ยวพาเราดังแน่นอนครับตัวนี้ จากหน้าไปหลังครับ ในแบบคือเก้าเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชมผมมองว่าถ้าเกิดว่าเรามีที่ดินสักประมาณน้อยน้อยสุดก็คือสิบห้าเมตรนะครับจะดีนะครับสรุปคือที่ดินประมาณอย่างน้อยคือกว้างสิบเจ็ดลึกสิบห้านะครับถึงจะทำบ้านหลังนี้ได้นะครับแต่ทำก็ยังแน่นอยู่นะครับ คราวนี้เราไปดูห้องนอนครับมีสามห้องนอนครับหนึ่ง ห้องนอนใหญ่ห้องนี้นะครับขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับผม ลูกค้าก็ยังชอบฝ้าหลุมนะครับซึ่งปกติงานของเราจะไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ว่าลูกค้าบางคนเขาชอบครับเราต้องเราก็ต้องทำให้เขาตามที่เขาต้องการนะครับผมห้องนี้คือสามเมตรห้าสิบ คูณสี่เมตรก็จริงครับแต่ว่ามันจะมีซอกประมาณนี้นะครับซอกอันนี้อาจจะเอาไว้ใส่ตู้เสื้อผ้าหรืออะไรก็ได้นะครับ ลูกค้าจะทำไว้ใส่ตู้เสื้อผ้านะครับยัดตรงนี้ได้เลยนะครับผม กระเบื้องในห้องนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น ลายไม้นะครับ สังเกตจากภาพมุมสูงของเราครับท่านผู้ชม ภาพมุมสูงของเราจะมีนู่นครับคนงานอยู่อีกกลุ่มหนึ่งครับอยู่ฝั่งโน้นครับตรงข้ามบ้านเป็นงานอีกหลังหนึ่งซึ่งลูกค้าในหมู่บ้านนี้เห็นงานเราแล้วครับก็ชอบผลงานเราก็จ้างเราต่อนะครับ ในห้องนอนใหญ่ห้องนี้ครับท่านผู้ชมก็จะมีห้องน้ำในตัวครับเราไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำห้องนี้ขนาด สองจุดแปดคูณสอง เมตรครับ กระเบื้องเป็นลายไม้นะครับอันนี้เป็นลายไม้แล้วก็เป็นลายหินอ่อนผสมผสานกันนะครับ แล้วยังมีลูกเล่นนี่ครับ มาตัดอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นโมเสกตัดอีกชั้นนะครับ จากห้องนอนที่หนึ่งครับมาห้องนอนที่สองด้านหลังนะครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณสิบกว่าตารางเมตรนะครับประมาณนี้ครับมีบานหัวเตียงเรียบร้อยครับมีบานเปิดด้านข้างไว้ครับเปิดออกมาครับดูทุ่งนายามข้าวเขียวๆครับ จะสวยงามขนาดไหนครับผู้ชมมโนเอาเองครับจินตนาภาพเอาเองนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนครับผม เข้าห้องนอนที่สามนะครับจากห้องรับแขกมาคือห้องนอนสามห้องครับถูกออกแบบให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับถ้าหันหน้าเข้าฝั่งตัวบ้านนะครับของท่านผู้ชมถ้าหันหน้าเข้าบ้านครับอยู่อยู่ฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมครับสามห้องเรียงกันเลยนะครับอันนี้ห้องนอนที่สามครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับ กระเบื้องก็ยังเลือกใช้เป็นลายไม้นะครับผม ขยับมาที่ฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับด้านนี้จะเป็นห้องครัวเป็นหลักนะครับอย่างที่บอกครับลักษณะคือเป็นบานแบบบานญี่ปุ่นนะครับ นะครับ ช่องเล็กแบบนี้นะครับอันนี้ลูกค้าจัดมาให้เรานะครับผมเป็นบานไม้สักนะครับ ในตัวบ้านช่วงนี้อาจจะเกะกะนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้ากำลังเตรียมของที่ขึ้น เข้ามาอยู่แล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรเจ็ดสิบนะครับเฉพาะตรงโซนนี้นะครับ มีตรงด้านหน้าทางเข้าอีกครับประมาณสองเมตรครับคูณสองเมตรเจ็ดสิบครับท่านผู้ชมพื้นที่ก็เป็นตัว แอล แบบนี้นะครับผม ในห้องครัวห้องนี้ครับก็สามารถเดินออกไปด้านหลังระเบียงนี่ครับมีระเบียงออกหลังด้านบ้านได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็สามารถเดินมานี่ดูท้องนาครับดูพืชผัก ไร่นาสวนผสมพวกนี้ได้นะครับผมอันนี้ลูกค้าของเราก็ที่นี่คือเป็นไร่นาสวนผสมครับ เป็นบ้านที่โดดเด่นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆครับถ้าเกิดว่าเราดูด้านบนนะครับเราจะไม่เห็นเพื่อนบ้านเลยนะครับเป็นบ้านที่อยู่กลางทุ่งนาจริงๆครับหลังนี้ มาที่ห้องน้ำอันที่สองนะครับผมห้องน้ำห้องนี้อยู่ในห้องครัวนะครับเราไปดูกันครับผม ห้องน้ำห้องนี้ขนาดเมตรแปดสิบนะครับ คูณสามเมตรห้าสิบครับท่านผู้ชม เป็นลายไม้ผสมกับสีขาวครับมีลายพวกนี้มาตัดนะครับผมเพิ่มความโดดเด่นด้วยโมเสกนี่ครับโมเสกตัดหมดเลยครับด้านหลังลูกค้าขอให้เป็นผนังเบิ้ลนะครับผม เป็นชุดสำเร็จแบบนี้นะครับหน้าต่างลูกค้าก็ จัดมาให้เราครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับห้องน้ำที่เป็นลูกเล่นแบบนี้ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ นี่ครับ ด้านในมีลูกเล่นซ้อนอีกนะครับท่านผู้ชมที่วางของแบบนี้ครับมีที่วางของด้านข้างด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้ใช้สีแบบนี้นะครับผมเป็นสีเบเยอร์คูลครับภายในเป็นเบอร์หนึ่งสามห้าขีดหนึ่งนะครับผม ภายนอกนะครับภายนอกเชิงชายออกสีน้ำตาลนั่นนะครับ จะเป็นเบอร์หนึ่งแปดศูนย์ขีดหกนะครับเป็นเบอร์เฉดสีนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสีเทาด้านนอกครับผมสีเทาอ่อนตรงเสานั้นนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งสามห้าขีดสามครับผมแล้วสีเทาเข้มๆมืดๆดำๆนั้นนะครับเบอร์หนึ่งสามห้าขีดห้านะครับผม สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่อยากจ้างเราครับสนใจงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมสามารถโทรหาเราได้เบอร์ศูนย์หกสามครับ เจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกนะครับผม ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า หกหกหกนะครับผม สามารถทักมาทางไลน์ครับ Facebook ก็ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ หรือว่าทางช่อง YouTube ที่ท่านกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับ ชื่อช่องศรีสะเกษสร้างบ้าน Channel นะครับ ถ้าเกิดท่านใดก็สนใจก็รีบคลิกติดตามเราไว้นะครับ เพราะว่าเรามีบ้านที่จะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกมากมายหลายแบบหลายสไตล์ครับ อย่างน้อยก็เป็นไอเดียในการสร้างบ้านให้เราได้ดูได้นะครับผม หรือก็อย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้ สิบสามจุดห้า เมตร คูณ เก้าจุดห้า เมตรนะครับผมท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรายละเอียดบ้านแบบนี้ครับ ฟังก์ชันแบบนี้ครับ เงื่อนไขต่างๆได้นะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมการสร้างบ้านของเรานะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับ ขอบพระคุณครับ